ค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่อง ฟรีเอ้ย อยู่ในช่องเล็กคูนอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาเล่นเกม Doors กับไอ้ปีโป้นะคะ ตอนนี้ปีโป้มัน AFK อยู่ ไม่ใช่ มันน่าจะไปกินน้ำ ตัวผมเป็นไงวะ เฮ้ ตัวผมใส่เสื้อ I am Door เอ้าเฉยไอ้ปีโป้อ่ะ เอ้ย สวัสดี นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ เดี๋ยวผมขอไปเอากุญแจก่อน สิ่งประจำของผมคือกุญแจเท่านั้น โอเค นาย รอด้วย เร็ว เร็วหน่อยสิ นายเนี่ย นายอะ นายอะ ไป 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 ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย เดี๋ยวสำรวจข้างหลังเลยว่าเนี่ย เก็บมา เงิน มีรถด้วยนะ เก็บมาเงิน มีเงิน 25 รออยู่นะ ฉันยืนรอนายมากเลย โอเค แต่ฉันขอไปประตูที่สองก่อนเลยก็แล้วกัน ก่อนนาย เฮ้ย ไม่มีสองทาง นาย มาหาฉันหน่อย โอเค ได้ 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 เห็นฉันยืนอยู่หน้าประตูเลย ตามฉันมาได้เลยนะ ไม่มีอะไร กลัวอะไร นาย อุ้ย ขอ ฮะ ไม่ให้เว้ย ต้องเป็นของฉันเท่านั้น 90 แล้ว จะ 101 แล้ว อี จะตบหน้านายแบบกระเด็นกระเด็นให้ตายไปเลย โอเค เราเข้าประตูที่สามก่อน ประตูที่ไป ที่ 3 003 ไม่มีอะไร นี่อะไรนะ ห้องน้ำ สั้นตรงนี้ ไม่มีอะไร 101 แล้ว ไม่มีอะไร ปีโป้นายอยู่ไหน ไม่ตอบ มันจะไปกินน้ำ มีอะไรไหม ไม่มีอะไร โอเค ไม่มีอะไร จะไปอย่างเดียว ไม่มีอะไร ยาย มีคนโทรมา น้ำเมง แต่รับตรงนั้นเลย โอเค ปีโป้ มันจะสนใจ มันไม่สนใจผมแล้ว ไอ้ปีโป้ เปิดประตูวันที่ 5 ไฟยังไม่กระพริบ เราต้องให้มัน มีเสียงไหม เสียงสุดเลย นี่มีแต่ตู้ ไม่มีอะไร ไฟไม่กระพริบ ไปได้ต่อไหม แต่เริ่มกลัวแล้วว่ะ เริ่มกลัวแล้วว่ะ เสียงอะไร มีอะไรไหม โอเค มีอะไรบ้างไหมเนี่ย ไม่มีนะ เออ อย่า ยิ่งกลัวพวกแรกอยู่ งั้นไปดีกว่า
ไม่มาหรอกไม่มา
007 ไม่มี
ทำไมแบบนี้วะเราปิดหรือเปล่า
007 เลย
แต่บางทีก็ปิดบางทีก็เปิดแล้ว
ยังไม่วิ่งต่อ
เออไม่ใช่บางที หลอกเลยนะปิดหัวอยู่
เสียงธรรมดาป่ะ อืม
ดูเยอะ
ปีโป้มึง มี210เลย แค่นั้น ปกติไม่ได้ปืนอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยว
อืม
มันจะมีกองเจ็บนะ310แล้ว เงิน
เนี่ยอีตัวเนี่ยมันชอบเล่นนะเว้ยจริง มันก็ยิงเล่นของมันอยู่
ตัวไหน ปีโป้ ยาย ไหนโทรศัพท์หนู โทรศัพท์ยายอะ นะ อยู่ไหน ตรงไหน ไม่เจอ
ข้างหลังอะ
ไหน
เป็นไงนู่นน่ะ
เฮ้ย ยายนี่ โดนสควีซไปหนึ่งราวเลย เฮ้ย เจ็บสควีซหนึ่งดอก สควีซข้างหนึ่ง เฮ้ย ฟีฟ่านะหายไปไหนแล้ว ฉันไปไกลแล้วจ้ะ ทำไมฉันอยู่ห้อง 007 อ่ะ ไอ้บ้าโดนกรีด เฮ้ย แกโดนกรีดเหรอ เออ เฮ้ย เกิน อุ๊ย อ้าว ติดบั๊กเลย นายอยู่ไหน ฉันไม่ให้ เอ้า ทำไมอ่ะ ทำไม อีคูบอดี้ อ้าว อีบ้า แล้วจ้า มีเสียง เดี๋ยวฉันไปตู้อื่นก่อน หาก่อน มีตู้ไหนบ้าง นี่ใต้เตียง ใต้เตียง มีอะไรบ้าง
เนี่ย ว้าว โอรีโอใครแกะไว้หมดหรือยังตรงเนี้ย
ยัง อยากกิน หยิบจังสองอันพอดีเลย นายมาอยู่กับฉันปะล่ะ โอเค ไอ้บ้าสควีซอยู่ข้างหลังฉัน ฉันขอไม่หันหลังนะ อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่มีเสียงแล้ว มีเสียง อุ้ย อะไรอ่ะ คืออะไร
แม่ จ้า กำลังออกไปจ้ะ
เฮ้ย นายเจออะไรอ่ะ อุ้ย คันคอนี้นะ
โอ้
ว้าว
เวรกรรม
เปรียบกับเวลา อะไร กิโมจิ ตกใจจริงทุกคน ทิ้งหมดทิ้ง
เดี๋ยวเขาเดินออกไป
เสียงเริ่มมาเสียงเริ่มมา แล้ว พี่โก้เอา เนี่ยฉันยืนรอเลย
4,200 เที่ยวเลยอยู่เลย
ล้อมใหญ่เลย 420แล้ว มีเงิน 420ดีเลย <laughs> ดีใจ เงินที่420อย่านะให้ไฟแอบแบบคลิปนี้ อะไรพ่อ แม่ร้องไห้ทำไม ฮะ ยายอะ อ๋อ ผมจะเตรียมแอบแล้วนะทุกคน ถ้าเกิดมันมีเสียงมาเมื่อไหร่ผมจะเตรียมแอบ ปีโป้ อะไร นายระวังตัวด้วยนะ โอเคไอเชื่อ I am door เฮ้ย เฮ้ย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  เสียงมา เสียงอะไรอ่ะ เหมือนไฟแตกอ่ะ ไฟแตกนะ ผมเริ่มกลัวแล้วนะไปละ ทำไมไฟดับอ่ะ ทำไมไฟดับ มาเซน เดี๋ยวก่อน เจอตัวอะไรไหมเนี่ย ไอ้สควิด ไปก่อน สควิดได้ มันไม่ไปตายอีก ถึงห้องที่ 10 แล้ว ปีโป้มาอยู่ห้องนั้นอยู่เลย นี่ของดี ดีละดีละดี เงิน 435 ฉันยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย แค่ไม่ไปไหน ว่าฉันไปดีกว่า ไปละ ฉันมาแล้ว ดีดีดี ฉันไปแล้วนะ นายไปเลยจ้ะ รอฉันด้วยสิ อย่าเพิ่งมา ไอ้เจ้ารัด ได้ยังพี่ ได้ยินเสียงอะไรบอกฉันด้วย โอเค ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอรัดเลย เหมือนว่าจะมีผีอะ จริงจริงๆนะพูดถูก ไปแล้วจ้า ไม่มีตัวอะไร ไม่มีตัวอะไร เราจะกลัวอะไร อะไร ไปไม่ได้ ไม่ไปไม่ได้ ยังกลัวอยู่ได้ ยังกลัวอยู่ ยังกลัวอยู่ ไฟจงกระพริบเถิด เกมไม่ไฟ ผมเตรียมตัวแล้ว ผมกลัวไอ้พวกผีที่สุดเลย มันเป็นอะไรกันวะ ผมขอให้มันขึ้น achievement ก่อน มันขึ้น achievement มันขึ้น achievement แล้ว ไหนห้อง 003 ไม่มี ไหนห้อง 883 ก็ไม่ใช่ ไหนห้อง 003 เสียงรัดใช่ไหม ไม่รู้ แต่ตอนนี้ไฟไม่ขึ้น เดี๋ยวเขาแอบกันแล้ว จะขอแอบนะ เพราะฉันกลัว ฉันกลัวมาก เดี๋ยวฉันขอแอบก่อน เพราะฉันก็กลัวเหมือนกัน ฉันยังไม่แอบ ฉันจะรอจนกว่า มันทำไมไม่ขึ้นเลยคะ ฉันออกไม่ได้ ฉันจะตายแหละ เฮ้ย ปีโป้ เราบอกมันตาย แล้วเสียงมันก็เงียบไปเลย ปีโป้ ปีโป้ ปีโป้นะ ไปเรื่อย เฮ้ย เอ้า เอ้า ทำไมติดอยู่ข้างบนอะ ทำไมติดอยู่ข้างบน อ้าว อ้าว เอ้า เฮ้ย นี่ไง เข้ามาได้แล้ว ทำไมมันไม่ใช่เซิร์ฟวีวะ ฮะ ทำไมมันถึงไม่ใช่เซิร์ฟวี ฮะ เจอที่ไหน เจอไอ้นี่ อันนี้ก็เจอแล้ว อันนี้ เอ๊ะ วอย วอยยังไม่เคยเจอนะ อันนี้ที่เมื่อกี้เจอ จำได้ว่าเจอแล้ว อันนี้ยังไม่เคยเจอเลย คืออะไร โอเค ในคลิปนี้ก็จบแล้ว ก็จะมาก่อน ไอ้คนดูน่าเกลียด ไอ้คนดูหน้าเหี้ย